นะครับ ก็พอดีนะครับมี เอฟ ซี นะครับอยู่ ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกานะครับ เพิ่นมารถตะกิ้งให้คันนึงนะครับ ในเช้าวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่เก้านะครับ ผู้ใดที่พร้อมนะครับที่จะไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ก็ให้แต่งตัวนะครับรอรถนะครับเดี๋ยวรถ ลุงเก้งนะครับที่มารับนะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ เจ็ดโมงครึ่งนะครับไปแต่เช้าแน่นะครับมันบ่ฮ้อน สนับสนุนนะครับ ให้พี่น้องชาวกกอกของเราได้ไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ซึ่งครบรอบบุญ ทุกๆปีนะครับและที่มีมาเรื่อยๆนะครับตลอดไปนะครับ ทุกปีนะครับสำหรับมื้ออื่นนะครับทางพระอาจารย์สมบัตินะครับ ผมก็จะได้พาพระอาจารย์สมบัติไปไหว้พระธาตุพนมนะครับ ที่จริงก็ อาจจะเป็นวัดจันทร์นะครับเลื่อนมานะครับเนื่องในงานของยายอุ่นนะครับก็เลย
วันอาทิตย์
เป็นอื่นนะครับญาติโยมผู้ใดที่จะไปพร้อมกับอาจารย์นะครับ ก็เชิญเลยนะครับมื้ออื่นหลังจากเพิ่นบิณฑบาตเรียบร้อยนะครับ มาแจ้งข่าวพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา นะครับเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับคุณคิมมี่นะครับอยู่สหรัฐอเมริกานะครับเป็นอุปถัมภ์นะครับ เหมารถให้ สามปีนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยนะครับทรัพย์สินเงินทองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับก็ เพียงข้าวประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
สัพพพุทธานังนาคาปะโตปะโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหตุจะสุยิทังรัมมจานิสุปราชินังกายกรรมัง จากรรมังปะทาทินังปะทาทินัง
หน่อยไปเอาอยู่ถุงนะจ้ามันละอยู่บนเริ่มเอาอยู่นะ
โนกัมมังปณิทิเต ทากินาปะทากินานิกัตตวานลภะตาเตปะทากิเนภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต วตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัทธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ปตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา
โอ้
สังฆานุ
อย่ามาหายเดี๋ยวเฮ้ยสู่นะ
ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เออพอดีละซื้อนั่นน่ะ เอามาซื้อน้ำเดียวหลายคนผู้ชาย
มาต้องขาด
ล้น
ก็ต่อเท่านี้ แล้ว แล้วนั่งอื่นนะ ก็ แล้วมันถาดที่ติดต้องหอมกัน ดูมัน มันล้นมันลมมันคืนมันมัน นั้นจะกู้ล้าอยู่วัดก็ได้ ขาดมีขาดมีว่า แล้วจะได้บริจาคก็ต่อเท่านั้นไปแล้วก็ ไปแล้วก็ อาราธนา เดียวกัน ส่งแขกออกไป ว่า มันเล็กน้อยมันส่งต่อไป จัดระเบียบให้ เลย อาจจะว่าผ้าสูบมาก่อนก็ได้
เอ็ดวันละเอ็ดวันละถุง
คือถุงใหญ่ ถุงใหญ่มันคือมันมีเรื่อง ผู้เฒ่าดูเพิ่นเลิก
ร่วมอะไร
คือเราผู้เฒ่าเป็นหลังนะครับอันนั้นสวนะ ที่สูงแน่
ดีนะ เบิดระเบิดถุงนะ
พยาบาลกับ
เอาดีดิเอาดีดิ
เกษียณพยาบาลได้เงินได้เงินผู้เฒ่าอยู่บ้านดงหลวงก็กับพยาบาลสองคน
มันหลายขายหลายสังกัดดิ
เกษียณก็ได้เงินผู้สูงอายุ
เห็นอยู่ว่าไปวันเด็กเห็นอยู่ว่าแนวแนว
เพราะ มันเป็นข้าราชการบำนาญข้าราชการบำนาญไม่ได้
ไปวันดิ
มันก็มีเงิน ประจำการเงินเดือน ถ้าเป็นพยาบาลได้เงินผู้สูงอายุคือเก่าอยู่ คือ กฎหมายมันคนหกสิบปีเพิ่งโพสต์เนี่ยครูว่า อืม นี่ที่เนี่ยกฎหมายสี่ปีคือเก่านะนี่อันเก่ากับเกษียณอายุ แต่ยังครูบัดแปดสิบปีพอได้ ให้เกษียณ แต่ว่าไม่ได้เป็นไม่นั้นเกษียณแล้วว่าก็เลยเป็นที่ปรึก ว่าเป็นที่ปรึกษา ว่าเป็นเจ้าคณะตำบลก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะตำบลแปดสิบ เจ้าคณะอำเภอแปดสิบกับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ แต่ว่ารองอำเภอไม่ได้ที่ปรึกษา เป็นแต่ทอด ไม่ได้ที่ แต่เจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะภาคคนที่ปรึกษาทั้งหมดเป็นหอบหอบแปดสิบปี เจ้าคณะจังหวัดก็คือกัน เป็นหมอเป็น
ผลไม้ผลไม้
ในการ หมอเป็นยกซอยให้ทำบุญอย่างนี้
เออมันละตามเดียว ยืนต่อเอาไว้ก่อนค่ะ
ห้าบาทเลย
มันไม่ได้ถุงน้อยเห็นน้อยมันน้อยโพดเจ๊
เอาไว้ยกที่คนละ แล้วแล้วยกมาลำหลังเอา
โพด
ส่งไปตามคิวละ
ผ่านผ่านเข้าพระพุทธมา พระพุทธมัน
เห็นแล้วบาทยังบ่ครบ
ส่งต่อส่งต่อ เข้าไปมันหลาย
แซงคิวหมด
สายด่วน สายด่วน
ยังยังยังต้องสุดท้าย
ส่งส่งตัวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวนี้
ครับ ครับต่อไปถวายเขาพระพุทธรูปก่อนครับ
ครับ
โทรศัพท์เพิ่ม
เอาต่อไปถวายเขาพระพุทธรูปนะครับเด้อตั้งนะโมพร้อมเดียวครับ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุทกังวลัง พุทธัสสะ ปูเชมะอิมัง
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเอฟ
สูปพยัญชนะ
ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สัมปันนัง สา